ป๊าด พี่น้องเอ้ย เก็บเลยเฮา อืม นะ ป๊าดงามแฮง น่ะ ลูกอ่อนเขา อืม อืม เอาะเลยจ้า ว่าเขาบอกว่าแซ่บ แม่ยังไม่เคยลองกินเลยนะคะอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยแต่ย่านแท้อุ้ย อืม ดูดูอ่อนมาก ดูดูเบิ่งลูกอ่อนเขาเบิ่งนะ จุ่มเดี่ยวเต็มตาอันเนี้ยพี่น้องเอ้ย นะ เออออกไป ทุกคนคะ
Här har vi mer.
เห็ดปีกนก
En, två, tre. Oj, här är ännu mer. Sex stycken. Sju, åtta, tio.
โอ้โห
Kolla här.
Är de gamla redan eller?
Här är mindre.
Nej.
Kolla här, baby.
Det var inte. เห็ดปีกนกพี่น้อง แม่นบ่นั่นน่ะ พุ่น พี่น้องเอ้ย ฮัด อวบ อวบแห้งใหญ่แห้ง พุ่นน่ะนี่ นี่อีก
Kolla här.
อ๋อ jag kommer jag kommer det är en till. Wow, mycket älskling här. เยอะมาก Så här, kolla. โอ้ทุกคนดูดูดู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูนะ ดูขา เลยเยอะเลยทุกคน ได้แล้วได้แล้ว คนขาดู ฮัดนะ เต็มตาเลยจ้ะ อันเนี้ย เดี๋ยวมอนี่ป้าจุ่มเดียวเต็มตาอันเนี้ยมึงดู นะ เดี๋ยวนะ นี่อีกจ้าตัดขากันฮะ ตัดขาออกดีกว่า ไปอยู่หมองเกาเขา อืม ขาอ่อนๆเลยค่ะทุกคนเอ้ยเบิ่งนะ อวบแห้ง นะ เบิ่ง แล้ว น้องพี่น้องค่ะจุ่มเดียวเด้อ กองอัญญะอยู่เลย แป้งตัดเอาขาออกก่อน นี่งามแห้ง อืม นั่นน่ะ เขาว่าแซ่บกินได้อยู่สัน ลองกินเบิงให้จะชิมดูก่อนนะคะ จะแช่ตู้เย็นไว้นะคะ จะชิมดูนิดนึงก่อน อืม เน่าขาเน่าแต่ดอกโอเคอยู่ค่ะ นี่เห็นปะ โอเคอยู่ นี่ดอกใหญ่แห้ง เดี๋ยวเบิ่งขานี่เน่าเอาออกเลย อืมเบิ่งดอกดู ดอกโอเคค่ะโอเคอยู่ค่ะ นี่ดอกขาเน่า อันนี้เบิ่งอ่อนๆเบิ่งดู เออ นี่นะโอ้ขาจ้ะ ขาหน่อยๆคือมันเน่ามันยังขาใหญ่ๆคือดียังดีอยู่ เออ โอ้ขาวจั๊วะ ว้ายดอกนี้แม่ทุกคน ลุ่นขาโอ้ยขาเน่า เสียดายแท้ ขาเน่าดอกดู ดอกยังได้อยู่ทุกคนดู อืม สวย อืม ดอกได้อยู่ไหม โอ้อันนี้ช้ำๆแล้ว อ่ะ อ่ะนี่ได้อยู่ได้แล้ว อ่ะ ยางเมื่อยหลายสัพี่น้องจ๋า อ่า ยอ Come here. สุริฮัลโหลแล้วทุกคนเอ้ยปุ่นนะ เน่าเนาะเสียดายอ่ะปล่อยเขา เน่าอ่ะ หลายๆเติบอยู่ไป เต็มตาเนี่ยพี่น้องเอ้ยงามหลายปะ
Här då, för powerbank. Du måste dra den här igen.
Hoppar du inte tillbaka och trampa? Ser du?
Nej, jag måste hålla på med Ken här.
Ser du? Bakom dig. เน่าเลยไปเขา
Vad är sladden nu?
โอ้ย
Den är...
ค่ะดูค่ะ ลูกค้าเฮ็ดพี่น้องเอ๋ย นะโอ้โห โอ้ เฮ้ย โอเคค่ะลุงป้านาอาค่ะนี่คือผลงานของแม่แป้งนะคะ อีกแล้ว เต็มตาอีกเลยจ้ะพี่น้องจ้ะเดี๋ยวแม่แป้งไปก็แล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกับคนหน่อยๆแม่แป้งนำด้วยจ้าเด้อสวัสดีจ้า